มาปลุกไฟในตัวเรียงร้อยเป็นบทความ ผสานพลังสู่การพูดสร้างแรงบันดาลใจ
心怀善念，坚持信仰，发扬正能量，感恩身边人，收获心境和喜悦。
พึงสื่อสารความคิดดีด้วยการพูดจริง ซึ่งเป็นการสร้างนิสัยซื่อตรงให้แก่ผู้พูด สร้างความรู้แจ้งเห็นจริงให้แก่ผู้ฟัง
There will be peace and everyone will be happy. A world without black smoke means a world where everyone can all get friendly.
ชมรมพุทธศาสตร์สากล และมูลนิธิสถาบันการพูดแบบการทูต โรงเรียนสอนการพูดจอมพล ร่วมกับองค์กรภาคี ขอเชิญน้องๆ นักเรียน นักศึกษา ผู้มีใจรักในการพูดเชิงสร้างสรรค์ ก้าวสู่เวทีประกวดสุนทรพจน์เพื่อการเปลี่ยนแปลงโลกครั้งที่ เก้า The Nine Change the World Speech Contest สองพันยี่สิบสี่ ในกรอบแนวคิด สติกับการสื่อสารเพื่อสันติภาพโลก Conscious Communication for World Peace สามภาษาได้แก่ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน แบ่งผู้เข้าร่วมประกวดออกเป็น สี่ ระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษาปีที่ สามถึงหก ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ระดับอุดมศึกษาและประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ชิงโล่เกียรติยศ พร้อมทุนการศึกษารวมมูลค่ากว่า สามแสน บาท และมีสิทธิ์เข้าร่วมค่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำด้านการพูดกับวิทยากรมืออาชีพ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ บี เอส ออฟฟิเชียล ดอท คอม สแลช สปีช ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามช่องทางและที่อยู่ได้ดังนี้ครับ ก้าวออกมาอย่างกล้าหาญ เผชิญทุกความท้าทาย ด้วยคำพูดอย่างสร้างสรรค์ และคุณจะรู้ว่าเพียงถ้อยคำเล็กๆ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้